วันนี้พี่ก็กลับขอนแก่นไปทำสวน
อา ครับ
อาทิตย์ละวันสองวันเสมอไปอยู่ในป่าในสวนขุดดินขุดหญ้า
อา ครับ
แล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์ในทุ่งนา หวังว่าร่างกายเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย2 วันนี้ ไม่เหมือนเดิมนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะมีอะไรที่เป็นไซเคิลของคุณในร่างกายคุณต้องปรับ
อืมอืม
ก็จะปรับให้เราก็จะได้แข็งแรงด้วย แล้วเราออกกำลังกายมากขึ้นทุกวันนี้ กลับมาเตะบอลมากกว่า
เดิม
หนุ่มๆอีกอายุ60 ตอนนี้
อ๋อเออ
มาเตะบอลอาวุโสเตะแบบเตะมากกว่าสมัยหนุ่มๆอีก
เตะยังไงอยู่พรีเมียร์ลีกเลย <chuckles>
ใช่ครับ แต่สนุกครับ
เออ ครับอ้าวแล้ว
เลิก
นี่แสดงว่าการกลับบ้านนี่ไม่เฉพาะเรื่องเกษียณอย่างเดียวสิว่าจะ60แต่ว่าส่วนหนึ่งคือต้องการปรับรูปแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
ชีวิตด้วยเออ
มาจากอันนี้ส่วนหนึ่งเลยเป็นจุดที่สำคัญอย่างหนึ่ง
ครับ
เรื่องเกษียณเนี่ยเป็นอีกเรื่อง
ครับครับ
หนึ่งแต่ว่าเรื่องจะปรับชีวิต ไปอยู่กับธรรมชาติ
เออ
ไปอยู่ คือพี่เข้าไปอ่านที่คน forward มาแต่ว่าโอเคพี่ verify ได้มันเป็นเรื่องจริงเนี่ย
อืม
ว่ามันมี ชายชาวกรีกคนหนึ่งนะที่ว่าแกไปอยู่อเมริกา
อืมครับ ครับ
และแกป่วยเป็นมะเร็ง
ครับ
แล้วก็ นึกว่าเอ๊ะเป็นเดี๋ยวถ้าตายเนี่ยหมอบอกว่าอยู่ประมาณสักไม่เกินปีหนึ่งแกก็บอกว่าถ้าตายที่อเมริกาเดี๋ยวค่าทำศพตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้
อืมอืม
ก็หลายหลายเหรียญนะไม่น้อยนะ
อืม
แกก็เลยไหนๆก็จะตายก็กลับไปตายที่บ้านเกิดดีกว่าแกก็พาเมียแกกลับไปที่กรีซ
อืม ครับ
พอไปถึงเนี่ย ระหว่างที่เอาเพื่อนบ้านเก่าๆสมัยที่ก่อนอพยพไปอยู่อเมริกาเนี่ย
อืม
รู้ว่ากลับบ้านก็พากันมาเยี่ยมใช่ไหมและแกก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่ามันไม่ว่าจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
พ่อแกก็ ให้ไปอยู่บ้านที่เคยอยู่ตอนเด็กๆที่เคยแกอยู่ของก่อนไปอเมริกาเลย ให้ไปอยู่เป็นบ้านสวน
ครับ
แกก็ไม่รู้ทำอะไรก็อ้าว หักล้างถางพงขุดไปเรื่อยไหนก็จะตายแล้วอ่ะ
อา
อยู่ไปอยู่มา เฮ้ยเพื่อนก็บอกไหนมันจะตายไม่ตายแล้วกลายว่า สิ่งแวดล้อมดีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมาเยี่ยมมาหา
อา ครับ
อยู่กันคนละชีวิตกับอเมริกาเลย ทุกวันนี้แกยังไม่ตาย กลายเป็นว่า
แข็งแรงกว่าเดิมมั้งสงสัย
แข็งแรงกว่าเดิม
อา
คือได้ทำสวนทำอะไรทำ เราก็บอกเฮ้ย <laughs> มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่บายได้เหมือนกันเว้ย พี่ก็เลยบอกเนี่ยพี่กลับบ้านเนี่ยไม่ใช่คนบอกเฮ้ย คุณนั่งบินกลับไปทำสวนคุณก็ใช้ชีวิตแบบหรูหราเนี่ยไปทำไปถ่ายออกโซเชียลหรือเปล่าไม่ใช่ พี่ไปเนี่ยนะ ลงเครื่องบิน
ครับ
ไปไฟเช้าที่สุดเพื่อจะได้มีเวลาอยู่ที่สวนนานที่สุด พอไปถึงเข้าสวนเนี่ยโทรศัพท์แทบไม่จับเลย
อันนี้คือเสาร์อาทิตย์อย่างงี้เลยอา
เสาร์อาทิตย์เลย ต้นไม้ต้นไหนที่จะต้องใส่ปุ๋ยจะทำอะไรจะปลูกต้นไม้จะอะไร
ครับ
อยู่ในนั้นทั้งวันแล้วทำเพื่อให้มีร่างกายได้เหงื่อ
อืมอืม
แบกถ้าจะถือดินรดน้ำจะต้องทำให้หนักๆเหมือนกับเราอยู่ในยิม แล้วก็กลับมาก็ทำงานอีก5
ครับ
วัน
อา
ยกเว้นอาทิตย์ไหนที่มันติดอะไรจริงๆก็ไม่กลับ
อืมอืมเออ
มีเพื่อนฝูงอย่าไปหารุ่นน้องรุ่นพี่ไปหากินข้าวกันทำกินข้าวกันในสวน
เออ ครับ
มันก็จะเป็นอะไรที่ชีวิตมันมีความสุขกับสารเอาว่ามีความสุขความสุขโดยแท้จริงด้วยนะ
อืม โอ้โฮ
เป็นความสุขโดยแท้จริงไม่มีความเครียดไม่มีอะไร
เหรอครับ อืมๆๆ
ชีวิตอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วสวนเราก็จะกลายไปเป็นเราจะทำเป็นที่เรียนรู้ศูนย์อะไรโอ้มัน
เออมันจะคิดต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็จะทำอะไรไปหลายอย่าง ใช่ครับ
แสดงว่าการกลับไปอยู่2วันแบบกลับไปอยู่ใน เรียกว่าอยู่ในบ้านเกิดอยู่ในสวนอยู่ในวิถีที่เราเคยมานี่
ครับ
ชีวิตมันเบาผ่อนคลายไปเลยเหรอพี่ลิ
เบาผ่อนคลายไม่นึกถึงของเรื่องการแข่งขันชิงดีชิงเด่นพอเราไปอยู่อย่างนั้นมันก็เหมือนกับเรามองไปถึงชาวบ้านทุกวันนี้บางที
เออ
เขาไม่ได้สนใจหรอกว่าใครจะเป็นยังไงแต่ว่าเขาก็อยู่ของเขาเขาก็
ใช่ อืม
ผิดผลผลิตของเขาเลี้ยงโลกไปมีผลผลิตออกมาขายคนมาซื้อเขาเขามีเงินเหลือเขามีเหลือมากเขาก็
เออ ครับ
อยู่ของเขา มันเป็นชีวิตที่ มันก็ละแบบอะ
แต่ตอนหนุ่มๆก่อนป่วยนี่ไอ้สิ่งแบบนี้เราจะไม่นึกถึงมันใช่ไหมพี่ลิ
ไม่นึกถึงมันแม้กระทั่งก่อนหน้านี้ไม่นาน
เออ
พ่อพี่เนี่ยก็เป็นข้าราชการเป็นครูนะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนก่อนแกเกษียณนี่แกก็ชอบทำเกษตร
ครับ อืม
พี่กลับบ้านไปเยี่ยมแกพี่ก็เห็นแกทำเราก็ไม่คิดอยากทำนะเฮ้ยพ่อขยันเว้ยทำ
อืม
ไปงานเกษตรแฟร์ไปโน่นไปนี่ซื้อของมาปลูกทำเข้า
เออ
อ่านในซื้อหนังสือมาอ่านปลูกต้นไม้ทำยังไงแกก็ทำแก
ครับ
เราไม่เคยคิดจะไปช่วยแกหรอกอย่าไม่อยากทำ แต่พอพ่อป่วยพ่อเสียกระทันหันพี่ก็กลับบ้าน ช่วงระหว่างที่ทำศพ แล้วก็ หลังจากนั้นก็แม่ยังอยู่เนี่ยกลับไปเยี่ยมแม่เพราะกลับไปเยี่ยมแม่บ่อยมากขึ้นเพราะว่าพ่อเสียเนี่ยทำให้รู้สึกว่ามีความรู้สึกผิดว่า
อืม
เอ๊ะเราไม่ได้กลับบ้านบ่อย
เออ
พอหรือเปล่าตอนพ่ออยู่นะแต่พี่ก็ถือว่าเป็นคนบ้านนอกที่กลับบ้านบ่อยนะ
ครับ อืม
ถ้าเทียบกับ คนในหมู่บ้านด้วยกันบางคนปีนึงปีใหม่กลับทีสงกรานต์กลับทีบุญกฐินกลับทีแต่พี่แทบจะกลับเดือนละครั้งสองครั้งโดยสม่ำเสมอตอนสมัยที่พ่อยังอยู่แม่ยังอยู่
เออ ครับ อืม
พอพ่อเสียแม่อยู่คนพี่ต้องกลับทุกอาทิตย์เลย
เออ
กลับไปก็ วิ่งผ่าน จากในเมืองกลับไปบ้านตัวเองเนี่ย ผ่านทุ่งนาไร่สวนผ่าน แล้วยิ่งไปเห็นที่พ่อทำไว้เนี่ยโอ้น้ำตาไหลคือ เป็นความเศร้าที่แทบไม่บอก
อืมอืม
ลูก
มันทำไมมันรู้สึก
เมียพี่ต้องถามมาช่วงนั้นว่าพี่เป็นไร
เหรอ มันรู้สึกยังไงมัน
คือเรียกว่าคิดถึงบ้านนะในภาษาของเราอะนะบรรยากาศเดิมๆอะไรเดิมๆที่เราเติบโตมาเนี่ย
เออ
มันเป็นแบบนั้นเลยแล้วก็
อืม
โอ้พี่เป็นอยู่เป็นเดือนนะเป็นเดือนสองเดือนตอนพ่อเสีย
เหรอเออเออ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะกลับมาทำสวนทำอะไรสักอย่าง4
เออ ครับ
ปีมาแล้วนะหลังโควิดพี่เอาแบ็คโฮเข้าไปในแปลง วันแรก เป็นวันที่รัฐบาลประกาศคลายล็อกดาวน์เครื่องบินขอนแก่นกรุงเทพบินได้
ไปเลย
เป็นวันแรกที่ไปเฮ้ยแบ็คโฮมาเลยวันนี้เดี๋ยวผมกลับ
เออ
พี่เอาแบ็คโฮมาเลยแล้วไปคุมแบ็คโฮขุดสระเลยลูกน้องที่เคยไปเห็นวันที่ไปดำนาปีแรกเลยมาถึงทุกวันนี้ไปนะเราก็มีความสุขว่าโอ้โหนี่
ไปเลย อา
เสียดายว่าทำไมไม่ทำเมื่อสัก10-20 ปีที่แล้ววะ
เออ
ต้นไม้มันจะโน่นแล้ว
เออ
พ่อพี่ปลูกต้นยางนาตอนก่อนเกษียณไม่นานนะ
ครับ
ตอนเกษียณอายุ80กว่า82ต้นยางนาต้นหนึ่งที่ปลูกไว้
อืม
ขนาดนี้นะ
โอ้โฮเหรออืม
ขายได้ต้นละไม่น้อยนะถ้าจะตัดขายมาเป็นไม้อะ
อา อา
เราก็รู้สึกว่า อะไรว่าเราอยู่กับบ้านนอกอยู่กับตรงนี้ไม่ปลูกต้นยางนาวะ พ่อมาปลูกไว้ 2-3 ต้นต้นแป๊บเดียวเองอะ เนี่ย ผมท้าเลยนะ
อา
ใครที่มีที่รกร้างว่างเปล่าที่ถ้าเป็นคนต่างจังหวัดนะอยู่ต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งคนกรุงเทพที่ไปซื้อที่ว่าอย่าไปปล่อยให้มันที่มันรกร้างว่างเปล่าปลูกครับคืออย่าไป
อา ครับครับ อืม
ปล่อยไว้เฉยๆเอาอะไรซื้อต้นไม้เนี่ย
อา ครับ
เอาไปปลูกไว้
อืม
เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าอยากจะใช้ประโยชน์หรืออยากจะปลูกคุณจะรู้สึกว่า <coughs> มันคิดไม่ผิดที่ไปปลูกไว้
อืม แสดงอันนี้มันเป็นลักษณะนาด้วยแล้วก็สึงแบบกึ่งๆสวน
นากับสวนครับเป็นเกษตรผสมผสานพี่ปลูกสารพัดที่อยากทดลองปลูก
ครับ
องุ่นก็ยังได้กินปลูกสตรอเบอรี่ใครบอกเฮ้ยสตรอเบอรี่มันพิษกรุงเทพไหมเป็นโน่นเหรอ
อืม
พี่ก็ได้สตรอเบอรี่มาจากคุณดุกที่ดอยตุงโอ้โหมันออก
อืม
เก็บจน
ครับ
เหลือต้องแจกคนน่ะแต่ยังไม่พอยังไม่ขายแค่นั้นเองสตรอเบอรี่ได้แล้วปลูกอินทผลัมปลูกมะม่วง
เออ ครับ โอ้โฮ
ปลูกโอ้
และความรู้สึก กลับไปเป็นทำเกษตรอีกรอบหนึ่งนี่มันเหมือน ความรู้สึกที่มันขุดความเป็น แบบเด็กบ้านนอกในยุคนั้นของเรานี่ขึ้นมาเลยไหม
ขึ้นมา
อา
คือ เด็กบ้านนอกทุกคนก็ต้องผ่านประสบการณ์ก็ต้องไปทำช่วยพ่อแม่ญาติพี่น้องทำไร่ทำนาทำเล็กๆน้อยๆตามที่ตัวเองกำลังมีเคยถอนกล้าเคยดำนาเคยเกี่ยวข้าวเคยนวดข้าวเคยทำมาหมดไถนา
อืมๆครับ อืม
ก็ลองทำแต่เนื่องเราเด็กเนี่ยเราสู้แรงควายไม่ได้เราก็ไม่ได้ไถเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ว่าทำหมดผ่านชีวิตบ้านนอกมาหมด
ครับ
ถ้าดูทุ่งแสงตะวันพวกพี่นกทำไป
อา
ยิงกระปอม
ไอ้ อาไข่
ไปขายมดแดงทำมาหมด
ไอ้ไข่มดแดง <chuckles> อา
สนุก
อา
แล้วก็มันก็เป็นชีวิตแบบนั้นครับ
ครับ
แล้วก็พอไปอยู่เนี่ยเราก็ไปอยู่ไปทำเกษตรทีเนี่ย
อืม
พวกนี้ก็ยังอยู่รายรอบเรา สภาพแวดล้อมแบบนี้มีไข่มดแดงอยู่ที่สวน
ครับ
มีต้นไม้ที่เราเคยกินตั้งแต่เด็กมีมะกอก มีมะม่วงมาสารพัดแล้วพี่ก็พยายามหาต้นไม้ซึ่งมันเป็นต้นไม้อีสานซึ่งมันจะเริ่มไม่มีแล้วเนี่ย
อา อา
เอามาปลูกไว้ในสวน
อา
แม้กระทั่งต้นกระบอก
ครับ
ที่คน
อัลมอนด์อัลมอนด์อีสานใช่ไหมอาอัลมอนด์อีสาน
เอามาอีสานเนี่ย พี่ก็ไปหาเฮ้ยมีใครขุดล้อมาขายพี่ก็ต้องซื้อมาปลูก
เออ
กะว่าให้มีกระบอกอยู่ในนาเรานะ
ครับ ครับ
อะไรแบบเนี้ย
อืม พี่ดีว่ามันแปลกไหมว่าอยู่ๆมาวันหนึ่งไอ้ช่วงเวลา เราเคยเติบโตมาเป็นเด็กที่เราอยู่มันอย่างงี้นะแล้วอยู่มาวันหนึ่งเราก็เข้ามา แสวงหาทำงานประสบความสำเร็จเมืองอยู่ๆมาวันหนึ่งไอ้ตรงนี้มันอยู่ๆมันกลับมาได้ยังไงเนี่ย
นี่ดิ
อืม
คือ โอเค ในแง่ชีวิตของคนที่ว่าเรามีสองโลกอย่างนี้นะเรามีคนบ้านนอกเนี่ย
ครับ
ชีวิตสังคมมันก็สอนอะไรอย่างนี้ครับสารว่า ตั้งแต่เราเติบโตเราเรียนเราเด็กเราค่อนข้างเรียนดีเป็นลูกครู เป็นคำพูดที่เรียกว่า 100% ในบ้านนอก เรียนสูงๆนะเป็นเจ้าคนนายคน
ใช่ใช่
นี่ไม่ได้เป็นพูดกันเล่นๆในนั่นนะเป็นการพูดจริงๆญาติพี่น้องเราหรือใครเนี่ยคนบ้านนอก จบมาต้องมาเป็นนายอำเภอนะเป็นผู้ว่า
ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเราอยู่บ้านนอกเนี่ย เราจะไปเรียนก็แก๊กแล้วกลับมาเป็นชาวนาได้ยังไง
อืม
ถูกไหม
ถ้าใครกลับมาเป็นชาวนานี่ถือว่าแบบว่าถือว่า fail อะล้มเหลว
ล้มเหลวครับสมัยก่อนแต่ว่าตอนนี้คนละเรื่อง
อา
คือตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปแบบนี้
ฮะ
เหมือนพี่เนี่ย จบจากโรงเรียนในหมู่บ้านก็ไปโรงเรียนในอำเภอ ในอำเภอจบพอเรียนดีสอบเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดก็ต้องแบบนี้ก็เอนทรานเข้ามหาวิทยาลัย
เออ อืม
แน่นอนเลือกคณะวิศวะคณะหมอ
อา
เมื่อไม่ติดก็ไปเลือกคณะที่ รองลงมา
อา
ก็พยายามไล่ล่า ชีวิตซึ่งมัน หนีออกจากบ้านนอกให้มากที่สุดคนที่ประสบความสำเร็จของลูกชาวบ้านเนี่ย ต้องไม่มาทำอะไรในแถวบ้านตัวเองคือว่าต้องไปในที่ที่ญาติพี่น้องไม่ได้ทำเช่น
เออ อืม
ญาติพี่น้องไม่มีใครเป็นนายอำเภอหรอกคุณต้องกลับมาเป็นนายอำเภอนะ
ใช่ อา
คุณต้องว่าเป็นผู้ว่าเป็นอะไรแบบนี้นี่คือ
อืม
เป็นตำรวจเป็นทหารเอาง่ายๆใช่ไหมเราก็อยู่สไตล์นั้นไม่แต่ว่า
ครับ อืม
พี่ไม่ชอบสายแบบนั้นเพราะเรียนวิทยาศาสตร์
อืม
ก็ไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นผู้ว่านายอำเภออะไรไม่มีแต่เป็นวิทยาศาสตร์ก็คิดว่าจะเรียนให้สูงที่สุดอาจจะเป็นด็อกเตอร์เป็นอาจารย์เป็นอะไรพวกนี้ตอนเด็กไม่ได้ไปอย่างนั้น
อืม ครับ
มันถึงชีวิตมันถึงขาดออกจาก
อืมอืม
สาแหรกของบ้านเรา จบแล้วก็ต้องแหล่งงานมาอยู่กรุงเทพ
อา
มาก็โอ้โหตามสูตรของเด็ก บ้านนอกจบ วิ่งหางานได้งานก็ได้งานแล้วก็ต้องทำไปก่อน
ครับ
โหนรถเมล์เรื่อยไปเนี่ย <laughs> แบบเพลงพี่แอดคาราบาวเลย
<chuckles> คาราบาว <chuckles>
แบบนั้นเลยครับพี่ทำงานแปซิฟิก
เออ ครับ
พักอยู่แถวหน้าราม
เออ
โหนรถเมล์เรื่อยไป
มาคลองเตย
มาคลองเตยอยู่อพาร์ตเมนต์ว่าก็ชีวิตยังไงวะ
อา
เมื่อไหร่ชีวิตเราจะดีขึ้นวะ นะแต่ว่าแน่นอนเราก็ต้อง เรามีเป้าหมายว่า
เออ
ชีวิตเราต้องดีสักวันหนึ่ง
มันก็กัดฟันสู้อะนะ
เพราะว่าเรา ก็กัดฟันสู้ครับเพราะว่าชีวิตเราอยู่บ้านนอกอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปกัดฟันสู้
อา ครับ
แต่ว่าพอเรา มาถึงวัยหนึ่งเนี่ย เรียกว่าอาวุโสระดับหนึ่งซึ่ง เราพอจะพึ่งพาตัวเองได้มีทางเลือกในชีวิตได้การกลับไปอยู่อย่างนั้นมันก็เลยเหมือนกับ มันทดแทน
อืม
ไอ้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งซึ่ง แล้วมันเป็นความพร้อมของเราที่จะกลับไปด้วย
อาใช่
สมัยนี้เนี่ยความคิดของคนรุ่นใหม่หรือสังคมของเราเนี่ยมัน ไอ้ความรู้สึกแบบนั้นอาจจะไม่สูงเท่าสมัยพี่นะสมัยสังเกตว่าคน
อืม
เด็กจบใหม่เนี่ยกลับไปอยู่บ้านเนี่ย
ก็เยอะขึ้นนะ
เยอะขึ้นมากขึ้นไปสร้างธุรกิจอะไรของตัวเอง
ใช่ อืม
ไปทำอะไรของตัวเองโดยที่ไม่ถูกดูแคลนจากชาวบ้านอีกต่อไปบอกเฮ้ยมันกลับมาทำไมวะไม่มี
ใช่ อา อา ครับ
กลับมาไปสร้างคาเฟ่
อืม
รอบหมู่บ้านคนชื่นชมว่าเฮ้ยน่าสนใจเว้ยไอ้นี่กลับไปทำสินค้าโอท็อปอันนี้ไปนี่ทำโน่นทำนี่เฮ้ยกลายเป็น
อาใช่
มันเป็นแนวโน้มซึ่ง
อื
ดีกว่าสมัยพี่เป็นหนุ่มๆเยอะสมัยก่อนหนุ่มๆแล้วเราเรียนจบ
ม ใช่ๆครับ
พี่จบเกษตรที่บางเขนเนี่ยลองจบแล้วกลับไปอยู่บ้านดิ
โอ้โฮไม่ได้
จะอยู่ยังไงอะ
เขาจะดูถูกเอาใช่ไหมหาว่าไปไม่รอดอะไรอย่างงี้นะ
ดูถูกเลยครับ ไปไม่รอดครับเอ้ย
อา
อะไรว่าส่งเรียนตั้งสูงกลับมาอยู่บ้านเหรอ
ครับอืม
ใช่ไหมชีวิตเราถึงต้องมาเนี่ยแต่โชคดีว่าเรามาแล้วเราก็หาทางของเราเจอ
อืมใช่
หาสิ่งที่เราชอบ
ครับ
ก็เราก็สู้บากบั่นในเมืองจนกระทั่งเรามีวันนี้ได้
หากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งคอมเมนต์ไปได้นะครับว่าอยากจะให้เราไปคุยกับใครบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ